สวัสดีค่ะ คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนล้อใหม่ป้ายแดงฟอร์ดนะคะ ขอบ สิบเจ็ด นะคะ สวยๆ ชุดนี้จะมาพร้อมกับยาง Bridgestone นะคะ Dueler เอช ที สองห้าห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ด ปี ยี่สิบห้า นะคะ สวยๆ ราคาประหยัดอีกหนึ่งชุดนะคะ แลกเทิร์นล้อเดิมนะคะ ชุดนี้เพิ่ม หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ นี่สวยๆเลย ขอบคุณลูกค้าจากอำนาจเจริญนะคะ ที่แวะมาอุดหนุนนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ค้าขายเฮงๆ ร่ำรวยร่ำรวยจ้า ร้านสัญญาการยาง ปากทางห้องเฮียพยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ นี่ แอดไลน์ ไอ ดี เบอร์นี้ได้เลยค่ะ มาที่ร้านติดตั้งฟรีนะคะ ต่างจังหวัดจะส่งได้ทั่วไทยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ